ความเพียรสี่ประเภท นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ประธานสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ สังวรประธาน ปหานประธาน ภาวนาประธาน อนุรักขณาประธาน ภิกขุทั้งหลาย สังวรประธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือตาใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือตา ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือตา ภิกขุในกรณีนี้ ได้ฟังเสียงด้วยหูแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือหูใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือหู ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือหู ภิกขุในกรณีนี้ได้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือจมูกใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือจมูก ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือจมูก ภิกขุในกรณีนี้ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือลิ้นใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือลิ้น ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือลิ้น ภิกขุในกรณีนี้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆอกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือกายใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือกาย ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือกาย ภิกขุในกรณีนี้ได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆอกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือใจใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือใจ ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือใจ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าสังวรประทาน ภิกขุทั้งหลายปหานประทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไม่รับเอาไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดเสียทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุในกรณีนี้ไม่รับเอาไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดเสีย ทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุในกรณีนี้ไม่รับเอาไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดเสีย ทำให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุในกรณีนี้ไม่รับเอาไว้ สละทิ้งไปถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดเสียทำให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าปหานปทาน ภิกขุทั้งหลายภาวนาปทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเจริญซึ่งสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งวิริยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งปีติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งสมาธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญซึ่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าภาวนาประทาน ภิกขุทั้งหลายอนุรักขณาประทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมตามรักษาซึ่งสมาธินิมิตอันเจริญที่เกิดขึ้นแล้ว คืออัตถิกสัญญา ปุลวกะสัญญา วินีลกะสัญญา วิปุพกะสัญญา วิฉิทกะสัญญา อุทุมาตกะสัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอนุรักขณาประทาน ภิกขุทั้งหลายประทานสี่อย่างเหล่านี้แล